สวัสดีค่ะ คุณยายจูลี่มีสาระค่ะ ช่อง YouTube Channel คุณยายจูลี่มีสาระค่ะ เป็นช่องที่มาให้คำแนะนำหรือให้ไอเดียกับการทำเครื่องบำรุงผิวทำเองได้ง่ายจัง จากวัตถุดิบธรรมชาติ จากวัตถุดิบในครัวเรือนค่ะ วันนี้ยายจูลี่ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากค่ะเป็นเรื่องของมันฝรั่ง วันนี้ยายจูลี่ทำแกงมัสมั่น ก็เลยยัดเลยเก็บเอามันฝรั่งเนี่ยเอาไว้หนึ่งหัว เพื่อที่จะเอามาใช้ทำเป็นเครื่องบำรุงผิวเสริมสวยให้กับร่างกายค่ะ อันนี้แค่มันฝรั่งหนึ่งหัวเราทำอะไรได้บ้าง ไปชมกันค่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราก็ล้างมันฝรั่งให้สะอาดนะคะ ล้างเยอะๆนะคะ แปรงได้แปรงเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อความมั่นใจว่าเขาจะไม่ปนเปื้อนสารเคมีนะคะ อย่าลืมนะ เราเอามาใช้กับร่างกายของเรานะ เราอยากเสริมสวย เราอยากให้ร่างอาผิวของเราสวยให้ผิวของเราแข็งแรงแต่ถ้ามันไปโดนสารเคมีปนเปื้อน เป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเนี่ย แทนที่จะสวยดีไม่ดีอาจจะเป็นโทษนะคะ อาจจะทำร้ายผิวเราได้ เพราะฉะนั้นล้างให้สะอาดก่อนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ปอกเปลือกค่ะ นะ เรามาปอกเปลือกกันก่อนนะ อ่า ยายก็นะคะ ดูซิว่าทุกส่วนของมันฝรั่งเนี่ยเราเอาไปทำอะไรนะคะ นะคะ ปอกให้กินเนื้อไปนิดหน่อยก็ได้ เพื่อความง่ายนะคะโอเค เสร็จแล้วเห็นไหม อันนี้เราปอกแล้วนะคะ ข้อแรก เปลือกของมันฝรั่ง เราจะเอาไปต้ม มีกูรูความสวยความงามหลายๆสำนักค่ะ เขาแนะนำให้เอาเปลือกของมันฝรั่ง ไปต้มค่ะ ไปต้มแล้วก็เอาน้ำต้มจากเปลือกมันฝรั่งมาหมักผมค่ะ เขาก็บอกสรรพคุณว่าจะช่วยบำรุงรากผมเส้นผมแล้วก็จะช่วยให้ผมที่งอกกลับมาดำได้ อันนี้หลายๆสำนักหลายๆกูรูเขาแนะนำมาค่ะทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะคะอันนี้คือคือส่วนแรกที่เราจะใช้ก็คือเปลือกค่ะเปลือกของมันฝรั่ง สองนี่หลังจากปอกเปลือกมันฝรั่งแล้วเราก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอา มันฝรั่งอันนี้ที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ย ไปทำอย่างไรก็ได้เพื่อที่จะได้น้ำของมันฝรั่ง อันนี้ยายจูลี่มีอันนี้ค่ะยายจูลี่ไปซื้ออันนี้มา จากร้านอะไรนะยี่สิบบาททุกอย่างยี่สิบบาทอ่ะยายจูลี่ก็ได้อันนี้มาเนาะคือยายจูลี่จะพยายาม แยกนะคะอุปกรณ์ทำอาหารอุปกรณ์ทำกับข้าวเนี่ยยายจูลี่จะแยกโดยเด็ดขาดนะคะไม่เอาอุปกรณ์ที่เราใช้ทำอาหารแล้วมาทำเครื่องสำอางมาทำเครื่องบำรุงผิวไม่นะคะเราแยกกันไปเลยนะคะอันนี้ก็ซื้อมาก็นานๆใช้ทีก็ซื้อมาแค่ยี่สิบบาทเองแล้วก็ เอามาใช้สำหรับนี่แหละค่ะทำน้ำมันฝรั่งทำน้ำแตงกวาทำน้ำมะเขือเทศอะไรก็ว่าไป นะคะอันนี้อ่ะวิธีการนะคะก็เอามันฝรั่งมาได้เครื่องอันนี้แล้วเราก็เนี่ยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีใครไม่มีก็ใช้อะไรนะใช้สับเอาก็ได้ค่ะแต่ว่าเขียงเนี่ยต้องล้างอย่างดีเลยนะคะเขียงเนี่ยต้องล้าง เนี่ยเห็นไหมเพราะถ้าเราใช้เขียงเนี่ยเราก็ต้อง อะไรนะแยกเขียงอีกอะ เพราะฉะนั้นยายจูลี่ใช้อันนี้ค่ะ อ่า พอเราฝนจนได้แบบนี้เห็นไหมคะเขาก็จะละเอียดละเอียดแบบนี้เนาะอ่า เราก็ทำอย่างไรเราถึงจะได้น้ำล้างมือให้สะอาดค่ะล้างมือให้สะอาดนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ บีบค่ะ เราก็จะได้ออกน้ำแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม บีบเลยค่ะบีบ บีบน้ำ เทน้ำใส่โหลไว้ค่ะ เอาเยอะๆค่ะเอาให้หมด อย่าให้เหลือค่ะเราบีบจนแบบเขาแห้งเลยนะเพราะว่าเราอยากจะได้น้ำเยอะๆเนาะ จะใช้กระชอนก็ได้นะ แต่ยายจูลี่ไม่ได้ใช้หรอกก็ใช้บีบเอาอย่างนี้ นะคะอ่า อันนี้แค่หัวเดียวนะ บีบเยอะๆอ่ะยายจูลี่ก็จะ บีบอีกเอาน้ำออกให้มากที่สุดเลยค่ะเอาน้ำออก ให้มากที่สุด อ่า เห็นไหมคะ เราก็ได้อย่างนี้แห้งๆละอ่ะ แห้งละ อันนี้ ก็จะได้น้ำแบบก็จะได้น้ำแบบนี้เห็นไหมคะก็วางเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาวางเอาไว้ก่อน ส่วนนี้คือส่วนที่สองที่ยายจูลี่บอก ส่วนนี้เราจะเอามาขัดผิวค่ะอันนี้เรากรองเอาน้ำออกไปแล้วเราเหลือกากแบบนี้ ยายจูลี่ใช้ขัดผิวค่ะวิธีทำสครับขัดผิวยายจูลี่ก็คือ ถ้าใครไม่มีอ่าไม่มีน้ำผึ้ง จะใช้น้ำผึ้งก็ได้นะใครไม่มีน้ำผึ้งใช้นมค่ะใส่นมลงไปถ้าไม่มีนมก็ใส่โยเกิร์ตอย่างใดอย่างหนึ่งน้ำผึ้งหรือโยเกิร์ตหรือว่านมค่ะใส่ลงไปในนี้อ่ะวันนี้สมมติว่ายายจูลี่จะใส่เป็นนมนะคะ หรือผสมก็ได้นะอ่ะใส่นมลงไปไปอ่ะใส่นมลงไปนิดนึง นะคะคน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  สมมุติว่าอยากได้ทั้งนมอยากได้ทั้งน้ำผึ้งอยากได้โยเกิร์ตใส่ลงไปได้หมดเลยค่ะไม่มีข้อแม้เลยค่ะเพราะว่าทุกสิ่งอย่างที่เราเอามาใช้เนี่ยเป็นประโยชน์กับผิวทั้งหมดไม่มีสารเคมีเลยใส่ลงไปได้ค่ะ นะคะใส่นม ใส่โยเกิร์ต คลุกเคล้าเข้ากันค่ะ อ่า แล้วก็นำไปขัดหน้าไปขัดตัวได้ นะคะอันนี้คือสครับ ขัดผิวค่ะ นะคะ อ่า ส่วนที่สาม คือตัวนี้คือตัวนี้ค่ะ ลองสังเกตดีๆนะคะลองสังเกตดีๆนะ มันจะมีตะกอนอยู่ข้างล่างเห็นไหมตะกอนสีขาวๆอยู่ข้างล่างเห็นไหมแล้วก็น้ำข้างบนน่ะเริ่มจะใสละเริ่มจะใสแล้วก็มีตะกอนขาวๆอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ อ่ะทำอย่างไรทำอย่างไรแต่จริงๆถ้าทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่ง อ่ะเขาก็ จะใสกว่านี้นะคะเราจะทำอย่างไรยายจูลี่ก็จะค่อยๆเทค่ะค่อยๆนะคะค่อยๆเท เอาน้ำส่วนข้างบนเนี่ย ใสๆนะคะค่อยๆนะไม่งั้นตะกอนก็จะกลับขึ้นมาอีก อ่ะพอละให้ตะกอนอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ อ่ะน้ำใสๆอันนี้ค่ะเก็บใส่ขวดเอาไว้ นะคะเก็บใส่ขวดเข้าตู้เย็น นะคะ แล้วก็เอาออกมาตอนเวลาหลังล้างหน้าล้างหน้าให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็เอาสำลีเนี่ยชุบน้ำอันนี้นิดหน่อยแล้วก็เช็ดหน้าค่ะ นะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักสิบห้านาทียี่สิบนาที แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าออกทาครีม ตัวนี้เขาจะแก้ฝ้าได้ น้ำของมันฝรั่งตัวนี้แก้ฝ้าได้ค่ะนะคะเนี่ยหัวหนึ่งเนี่ยเราจะได้น้ำประมาณนี้นะคะพอได้น้ำประมาณนี้เราก็เทใส่ขวดไว้แล้วก็ใช้จนหมดพอหมดแล้วก็ทำใหม่ นะคะก็จะใช้ได้ขวดนี้น้ำเนี่ยหัวหนึ่งประมาณนี้ก็ใช้ได้สัก สัก สามสี่ วันนะคะใช้ชุบสำลีค่ะก็จะประหยัดชุบสำลีค่ะแล้วก็เช็ดนะคะเช็ดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ก็จะช่วยให้ฝ้าจางได้ค่ะ นะคะอันนี้เราทำแล้วเราเก็บเอาไว้ ส่วนตะกอนอันนี้ส่วนตะกอนอันนี้ทำอย่างไร ตะกอนอันนี้เนี่ย พอกหน้าวันนี้เลยค่ะเพราะทำแล้วอันนี้เก็บไม่ได้นะคะก็เอาตะกอนอันนี้แหละค่ะวันนี้เนี่ย ไปผสมกับ แป้ง ข้าวเจ้าไปผสมกับแป้งข้าวโพดก็ได้ นะคะให้เขาเป็นครีมแล้วก็พอกหน้า นะคะพอกทิ้งล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็เอาส่วนผสมที่ผสมกันคือ เนี่ยตะกอนของมันฝรั่งอันนี้แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวโพดสักนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็กวนจนเขาเป็น อ่าเป็นเป็นข้นๆแล้วก็เอามาพอกหน้าทิ้งไว้ค่ะล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็พอกทิ้งไว้ประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีค่ะแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าทาครีมตามทันที หน้าก็จะใสค่ะทำบ่อยๆฝ้าที่เป็นอยู่ก็มีโอกาสที่จะจางลงได้ นะคะอันนี้คือ สิ่งที่ยายจูลี่ทำวันนี้จากมันฝรั่งหนึ่งหัว เราได้อะไรบ้างเราได้ น้ำต้มเปลือกมันฝรั่งค่ะ ที่เราจะเอาไปหมักผมสำหรับแก้ผมขาวผมงอกก่อนวัยนะคะสองคือตัวกากมันฝรั่งขัดผิวค่ะขัดผิวได้ขัดหน้าได้ สามเป็นโทนเนอร์เช็ดหน้าค่ะแต่ว่าเช็ดแล้วต้องล้างออกนะคะ เป็นโทนเนอร์เช็ดหน้าทิ้งไว้สิบห้านาทีค่ะ เพื่อแก้ฝ้าค่ะตัวนี้แก้ฝ้า ส่วนตัวที่เหลือวันนี้เราพอกเลยค่ะพอกวันนี้ให้เสร็จเลยค่ะแล้วก็จะช่วยให้ฝ้าที่เป็นอยู่เนี่ยจางลงได้ นะคะทำบ่อยๆค่ะไปซื้อมันฝรั่งเก็บไว้ค่ะนะคะครั้งละหัวครั้งละหัวหนึ่งหัวเนี่ยเราก็ใช้ได้ประมาณสัก สี่ห้า วัน นะคะก็คือตัวนี้เราจะใช้ได้น้ำตัวนี้ค่ะน้ำที่เราจะมาทำโทนเนอร์เนี่ยก็จะใช้ได้ประมาณ สี่ห้า วันใช้ไปบ่อยๆค่ะเดี๋ยวฝ้าก็จะจางไปเองอันนี้เรื่องง่ายๆที่เราสามารถหยิบยกมาจากวัตถุดิบธรรมชาติ มาดูแลผิวพรรณของตัวเองดูแลสุขภาพนะคะความสวยความงามของตัวเองได้ทำเองได้ ง่ายจังค่ะ อย่าลืม subscribe ให้ยายจูลี่ด้วยมีหลายๆคนชมค่ะ มีหลายๆคนคอมเมนต์มาชมมานะคะว่าติดตามยายจูลี่มานานแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe เลยค่ะกดติดตามกด subscribe เลยค่ะสนับสนุนกันค่ะยายจูลี่จะได้มีกำลังใจมาบ่อยๆสวัสดีค่ะ